ไขมันพอกตับแนะนำอย่างไรนะคะ แนะนำปรับอาหารก่อนอันดับแรก ความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราปรับอาหารได้เก่งนะคะแบบกลับมาทานอาหารปกตินะไม่ได้ยากนะคะ เราจะทำให้ร่างกายของเรากลับมามีสมดุลที่ดี แล้วก็ไขมันพอกตับเนี่ยสามารถหายได้ภายใน 3 เดือน 6 เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลได้ดี 1 ก็คือถ้าทานแอลกอฮอล์อยู่ให้งด อดไปเลยนะคะ แอลกอฮอล์เป็นสาเหตุหลักๆของไขมันพอกตับนะ นอกจากทำให้ไขมันพอกตับแล้วเนี่ยยังทำให้ตับเป็นพิษเลือดเป็นพิษอีก เพราะว่าถ้าทานเล็กน้อยอ่ะแต่เราไม่พูดดีกว่าเราพูดไม่ให้ทานเลยนะ ต่อมาก็คือกลุ่มแปรรูปกลุ่มแปรรูปนะความจริงแป้งข้าวเนื้อสัตว์ทานได้ปกตินะคะ ก็คือทานเท่าที่เราอิ่ม แต่ว่าอาหารแปรรูปมักจะเป็นพิษกับเรามากกว่านะ ก็คือ แปรรูปจากสัตว์ไส้กรอกเบคอน แปรรูปจากข้าวก็เป็นพวกขนมปังต่างๆนะคะไอ้พวกนี้จะให้งดไปน้ำอัดลม น้ำหวานน้ำปั่นพวกนี้นะคะ แล้วก็ทานผักผลไม้ เนื้อสัตว์ไข่ปกติได้เลยนะคะ ทานอิ่มเป็นมื้อๆหลังจากนั้นออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่ต้องหนักก็ได้นะ แล้วก็กระตุ้นการทำงานของตับให้กลับมาทำงานได้ดีเนี่ยก็คือการนอนนะคะ นอนที่ดีเนี่ยจะช่วยได้ แล้วก็ลดความเครียด เพราะนอนไม่ดีแล้วก็กลางวันเนี่ยเครียดมากไม่ออกกำลังกาย จะยิ่งทำให้ตับ ยิ่งเครียดการทำงานของเขาไม่ดีเขาก็จะมีการสะสมหรือผลิตไขมันเพิ่มขึ้นได้จากความเครียดแล้วก็การนอนไม่พอนะ อันนี้เป็นแบบบางคนอะคือกินก็กินดีอยู่นะ แต่ทำไมมีไขมันในร่างกาย หรือคนเนี้ยผอมมากเลย แต่ว่าทำไมมีไขมันพอกตับล่ะ ก็มาจากความเครียดแล้วก็การนอนนะ